สวัสดีครับผมเซียนเฮียครับ
ครับสวัสดีครับเป็นมินซีทุกท่าน
เอาตั้งแต่ โค้งแรกเลยพองวดนี้ <laughs> วันที่5เนาะมื้อนี้เนาะ
เออ
วันที่5วันหยุดชดเชยวันวิสาขะตัวมื้อนี้ โอ้เพลงไหนล่ะพ่องวดวงหนึ่งนี่ได้บ่
เอา ได้ งวดเมื่อกี้ก็ได้
งวดเมื่อกี้ก็ได้
แม่น
โอ้ยให้ว่าบ่ได้ขาดจากงวดตัวนี้
ไม่ได้ขาดหรอกเพราะว่ามันเข้าสุดใหญ่ก็เข้าสุดน้อยก็เข้า
ครับ ครับสุดน้อยกับเขาสุดใหญ่ สุดใหญ่เขา72ตรงๆเนาะ
แม่น72ตรงๆ
ครับ
สุดน้อยก็มาเข้า90สุดน้อยเข้า90
สุดใหญ่นี่เขาโต72
ครับ เข้า72
โต72
แต่เลขเด่นบ่เข้างวดนี่เลขเด่นบ่เข้า
เด่น8กับเด่นหาบ่เข่า
แม่น
อุ้ยผม แต่เห็นงวดนี้ได้พอที่เลขเด่นหลุด ปกติบ่เข่าตัวเด่นก็ต้องเข่าตัวรอง
แม่น มีงวดนี้ล่ะหลุดเพราะว่าอีหยัง
ครับ
มันก็สัญจรคือว่าล่ะเฮาก็บ่ว่ามันสิไปจังใดมาจังใดเนาะ
ครับ
แต่ที่หลักๆมันเนี่ยคือมันเด่นเจ็ดอยู่แล้ว
ครับ
ว่าแต่บาดนี้ มันออกมาลักษณะนี้เฮาก็เฮ็ดไปต
เฮ็ดไปตามสูตร
ามสูตร
ครับว่าไปตามสูตร เนาะมานี่ตัวนี้เขาล่างซะเนาะ
ตัวนี้
ล่างกับมาล่าง
ล่างก็มาล่างนี่ตัวนี้ละ
ครับแต่ว่ามา
<laughs> เส้นใดน้ำตัวนี้ละ
90ได้น้ำตัวนี้กันเนาะว่า
แม่น
ตัวนี้
ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้เพราะว่าตัวนี้นี่36ตัวหรือ40ตัวนี่เสี้ยนสิรวบเลย
ครับ อ๋อพ่อคือจับตรงๆหมดเลยจับไปหมดเลย
จับไว้หมดเลยจับตรงๆไว้หมดเลย
ครับ
เพราะว่ามันสิได้
ครับ
มันสิบ่ แม่นออกไปไสมันก็บ่ <laughs> อยู่ในนี้นะ
อยู่ในนี่ละอันบ่อยู่ในนี่ละอันบ่พ่อก็จับหมดเลยว่าติ
เพราะว่าเสือมันแล้ว
ครับ
มันบนอย่างเดียวสูตรเนี่ย
บนอย่างเดียวตรงๆ
แต่ปีนี้ผมก็พลาดวางสองเทื่อนั่นนะเดือนกุมภาพันธ์แต่พุ่นน่ะมันก็ยาวมาตลอดเขายาวมาตลอด
ครับ ครับ ข่าวยาวมาตลอดจี
ปีกายนี่ก็เขายาวมาตลอดนะ ปีกายนี่แทบจะบ่พลาดจักเทื่อนั่นนะ
ครับ พี่กายนี่น่าจะมีเทื่อหนึ่งมั้งถ้าจำบ่ผิด
แม่น
ครับแทบจะบ่หลุดเลยคือมีเทื่อหนึ่งนี่แหละ
ปีกาย
ที่หลุดออกจากชุดใจนี่
สุดใหญ่นี่แทบ
ครับ
น้อยอีนี่
น้อยนักน้อยหนานะครับ
10เทื่อนี่ แทบจะบ่มีจักเทื่อนะ
แต่ว่า นี่ ล่างนี่เข่าตกกลับเนาะพอเนาะ
แม่น
ล่างเป็นล่างเลยอันนี้ ปัก
นี่มันเข้าดีนี่
เดี๋ยวเด้อตอนนั้นตอนที่เข่าสามตัวแตกเข่าอยู่นี่เนาะ
สุดล่าง เข้าอยู่นี่
เข่าอยู่นี่แล้ววันนี้มาเข่าอยู่ใส่อีก
นี่เด้เนี่ย
ฮะ
นี่
อ๋องวด 03กับเข่าอยู่นี่เข่าอยู่ตรงนี้คือกัน
ว่า เขา มันก็เป็นตัวกราฟคือกัน
ครับเป็นตัวกลับคือกันบาดนี้มาเข่าตรงนี้บาดนี้มาเข่าทั้งตั้งบาดนี้มาเข่านี้
มาเข้านี่
ใส่อันนี้งวดไม่มีไปพออันนี้ เอาทั้งสองอันงวดใหม่มาโหลดพอ
นั่นแหละ งวดเก่าออกเนาะ
ครับงวดเก่าออกโหลด อันนี้
เอามัน นี่งวดใหม่ มันสิเขาได้
เบิ่งว่างวดใหม่สีเข่าใส
มันก็บ่หลายดอกบนสองสูตรล่างสองสูตร
ครับ
ล่างตัวนี้มันก็เป็นหลักซื่อๆนี่ถ้าเขามักสองเขาก็จับสอง
อันนี้ ครับ
มักสี่ก็จับสี่
ครับแต่ว่าอันนี้คือเป็นเอาไว้เป็นหลักเป็นตัวเลขเด่นซื่อๆ
เป็นตัวเลขเด่น
เป็นตัวเลขเด่นซื่อๆตรงมัน
มันตรงมาบ่แต่งวดเมื่อกี้นี่มางวดเมื่อกี้นี่
วันเมื่อกี้ตรงนี้หลุด
มัน
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วตรงนี้จะไม่หลุด ครับมาหนึ่งตัวล่าง บาทนี่นี่ที่บาทนี่ถ้ามีสองนี่อยู่ในนี่มี92กับ02ตอนนี้
แมน นะ
มี92กับ02แค่นั้นถ้าติดสองดิ
อีกสองก็
ครับ
นี่21
ครับ
มันครับเขาสิเพิ่มเพราะว่ามันก็เป็น เขาเอาลงไปใส่ล่างก็ได้เพราะว่ามันเด่นสอง
เด่นสองมันบ่
นั่น
โอ้ยว่าเลขคำนวณนี่เด่นสองมันบ่พ่อ
เด่นสองเลยมันตรงกันเลยวันนี้
โอ้ระวังเด้อนี่92กับ02นี่
<laughs> ผมจับไปแล้วเนี่ย 92กับ 02
แม่นบ่ครับ 92กับ02นี่เนาะ
เออเนี่ย
ระวัง 92กับ02
92กับ02เนี่ย
92กับ02อ๋อพ่อเน้น92เน้น02พร้อม
แม่น
โอ้เน้นให้พร้อมเลยนี่เน้น02เน้น92เลยนะครับเพราะว่าออกมาจากสูตรนี้
เพราะว่า ส่วนมากขับปล่อยไปมันจะอั้น
ครับ
มันก็บ่เก่งดอกมันหนาอั้นจังมันเป็นหยัง
มันห่างอันตี <laughs> จะเป็นยังคืออันตี
จัง 09ล่ะนี่จัง90นี่ปล่อยออกไปนะหาซื้อบ่ได้เลย
ครับ
ก็เลยมาได้อัน ใจครึ่ง
09นั่นตี
งานเนี่ยมาใจครึ่งเนี่ย
<laughs> ยังใครอยู่ยังซื้อได้อยู่บ่ เอาบาดนี้เอาเบิ่งกันที่ผมจดไว้บาดนี้ อันนี้แหละพ่อเอาว่างไว้กระโดดอันนี้ เอาเบิ่งไว้เทียบกัน เบิ่งดูอันใดสิเบิ่งง่ายกว่ากันบาดนี้ เอาบาดนี้ งวดวันที่16มิถุนายน2566ครับ ฟังนี่เป็นเลขคำนวณ นะครับเป็นเลขคำนวณ นะครับอันนี้คำนวณเป็นเลขเด่นซื่อๆดอกเด่นทั้งล่างหั่นล่ะ แม่นบ่ว่าส่วนใหญ่สิเด่นล่างเนาะ
ส่วนใหญ่มันจะไปทางล่างเลย
สองตัวมาตัวนี่ สองตัวมาตัวนะครับแต่ว่างวดที่ผ่านมาเข้าตรงนี้นะครับ90ออก09นะครับเด่น2มีแค่92กับ02ถ้าเด่น2แม่นบ่พอในนี่เนาะ
แม่น
มีแต่92กับ02เป็นตัวกลับก็ได้คือกันเป็น29ก็ได้เป็น20ก็ได้
ได้
นะครับ
ไม่
อันนี้เขาสิบ่มองมันเนาะบ่พออันนี้มันเคยเข้า3ตัวดิ03ก็อยู่นี่
กับมองคือเก่าเพราะว่ามันติดสองนี่
ครับติด2กับมองคือเก่าแม่นบ่
แม่นมองคือเก่าติดสอง
อาจจะเป็น21ได้บ่
21ก็ได้หรือว่า321
ครับ
มันก็สิอยู่ในนี่
ครับ บาทนี้ในส่วนของชุดใหญ่บาทนี้เบิ่งชุดใหญ่ชุดใหญ่นี่ นะครับบางท่านนี่ FC พอเซียนเฮียวเนี่ยเพิ่นสิจับเบิดทุกโตเลยครับผม ตรงตรงบนอย่างเดียว นะครับ
แม่น เอาสมมติว่า40ตัวซื้อตัวละบาท
ครับ ครับ
40ตัวเขาได้60 บาทเขามีกำไร20 บาท เอาบ่อันอื่นก็เขาบ่ต้องไปกินหลาย
ครับ <laughs> เอาว่าได้กินได้ท่าน
เออมันเขาได้กินโดน
ครับ บาทนี้เลขเด่นนะครับ เด่น4รอง5นะครับเด่นตามสูตรใหญ่
โอ้มาแล้วเด้
เด่นตามสูตรใหญ่คือเด่น4รอง5แต่ว่าถ้าเด่นตามตัวเลขคำนวณ ตัวเลขคำนวณคือเด่น2นะครับนี่เด่น2 2 2 2 2 2คือเด่น2ครับ นะครับบ่แน่ที่มันหันมันมา2ตัวเนาะ272มันว่า
แม่น
มันอาจสิมาอีกก็ได้ <laughs>
ต้องข้างนี้แหละสอง
2ต้องมีข้างเหลืออยู่มันบ่ครับ
แม่น เพราะว่ามันเด่นสามสูตรเนี่ย
ครับ
มันส้นกันสามสูตรนี่สูตรนี้ก็ส้นสูตรนี้ก็ส้นสูตรนี้ก็ส้น
ครับ ครับ
ส้นสามสูตร
แต่หลักสิบพอเซนเฮียวนี่ให้7 3 6หลักสิบให้7กับ3กับ6เนาะพอเนาะ
แม่น
มีโอกาสกอดข้อกันมาได้บ่ครับ
คิดว่าบ่น่า
บ่น่าจะกอดแม่นบ่
แม่นบ่น่าจะ
เพราะว่ามันมี37อยู่นี่อยู่ในนี่
<laughs> บ่น่าจะ
นี่ มี 37นี่
แม่นอยู่
ในตารางนี้มี37ครับก็เลยคิดว่าแต่ว่าพอเซนเฮียวว่าบ่น่าจะกอดข้อกันมา
คักกอดยันตัวนี้กับตัว มัก หลักสองเลย
โอ้เรียนมาหลักสองมันบ่ครับ
เออเขาสมมติมาหลักสอง ตัวนี้มันก็เป็นตัวร่องนี่แหละ ตัวนี้มันก็เป็นตัวร่องนี่แหละ
เพราะแต่ว่ามันบ่มีอยู่ในเด่นหลักสิบนี่เดี๋ยวพ่อมันบ่มี
แต่สองมันเด่นล่างแบบ
ครับสองนี่เด่นล่าง ออกบนแล้วมาออกล่างก็มีให้เห็นถมเทคือกัน
แม่น
บ่อยมากที่ออกบนเสร็จ ตัวนึงใหญ่ลงมาทางใต้ มาออกล่างของงวดถัดไปก็มีคือกัน
คือว่างวดนี้เรามันจะเอาเจ็ดมาออกล่าง ลองดูแม่นของผมบ่
พอสิเนี่ยคิดว่ามันสิเจ็ดสิมาล่างบ่
แม่นเจ็ดสิมาล่าง
ไม่คันเจ็ดมาล่างผมสิจับโหลดแล้วนี่7337นี่
<laughs> แต่ผมมัก
<laughs>
ตัวนี้
อ๋อเจ็ดหาบ่ครับ
ครับ
อ๋อ
เพราะว่า
มันมี
มันเด่นหา
มันเด่นหามันบ่
7585 โอ้
พอสิเนี่ยมากตัวนี้เอาง่ายๆคือตัวที่เด่นเด่นหรือว่าตัวเด่นเนี่ย พอเส้นเหี่ยวขัดให้แล้วก็คือตัวที่วงแดงๆนี่แหละแม่นบ่พอ
แม่น หมายว่าคัด เป็น
ขัดให้แล้ว
คัดแล้วจัง
ครับ
เด่นสองแล้วก็คัดให้แล้วเด่นสี่ก็คัดให้แล้ว
ครับ เลขชุดนี้เนี่ยถ้ามันออกล่างเท่าที่สังเกตมันมักจะออกตัวกลับ
นั่น
ตัวนี้02ระวังมันจะเป็น020ได้บ่พ่อ
ได้คือกันมันก็กลับให้กันอยู่แล้ว
มันกลับให้กันอยู่แล้ววะติ
มันกลับให้กันอยู่แล้ว มันกลับ
ครับ
ตัวนี้มันก็สุดสอง
กลับให้กันกลับอยู่ในตัวของมันนั่นล่ะเนาะอยู่ในสูตรนี่มันกลับให้กันอยู่แล้ว
กลับอยู่ในตัว ส่วนมากมันก็ เพราะมันหลายตัวเพราะเอียงกับเพราะมันเลขกลับ
มีตัวกลับนั่น
จัง6446เนี่ยมันก็กลับให้กัน
ครับ
นี่4664
มันกลับอยู่ในนี้
มันกลับอยู่ในนี่เห็นมั้ย
ครับ
จัง9229มันก็กลับ
ครับกลับอยู่ในนี้คือกัน นะ
มันก็หลายตัวหลายเป็นบวกกันเข้าไปมา
ครับ เอาถ้าสมมุติว่างวดนี้หลักตัวที่พ่อเซียนเฮียว มั่นใจเม็ดเดียวเลยเนี่ยเลขตัวเดียวเนี่ย พ่อเซียนเฮียวมักเลขตัวไหนครับ
มันใจตัวเดียวนี่คือมันใจอีหลีนี่มันใจคือสูตรคำนวณ เลขสอง
เลขสองเงินบ่
แม่นมันใจคือเลขสองเลย
มั่นใจนี่คือเลขสอง คิดว่ามา
มาแน่นอนจะสิมาหลังหรือมา
แต่ว่าสิบนหรือล่าง
มัน
นี่เด้อครับเลขสองนี่เด้อระวังดีๆ เพราะเที่ยวมั่นใจเลขสองงวดนี้
เพราะว่างวดนี้มันต่ำกันสามสูตรเพื่อมันอีกมาหลัง
ครับ
ไปบ้าน ครับครับมันก็มีอยู่ของเก่ามันก็มีอยู่
ครับชนสามสูตรเลขสอง
คำมันส้นสามสูตรนะส่วนมากมันอีกไปทั้งล่าง
มันอยากมาทางล่าง
งาน คำมันส้นสามสูตรเนี่ย
ครับ
คือจัง
แต่ว่าเลขโน้ตถัดไปถ้าสิมาสองนี่ ตามที่โพซิเนียววงให้นี่แหละ
มันก็ไม่แค่นี้
02 กับ92นี่แหละ ครบต้นตัวพวกบาทนี้เนาะ
แล้วบานี้ค่าเก้าสิมามีแต่เก้าเจ็ดตัวเดียวเท่านั้นบ่มี
ถ้าเก้าจะมา97บนบ่พอ
อันนี้ก็บ่แน่ใจคือว่าน่าจะบนมันเพราะว่ามันส้นกันกับตัวใหญ่เลย
มันเนี่ยคือกัน ครับ
มันน่าจะบน
ครับถ้าเก้าจะมานี่คิดว่ามี97เม็ดเดียวเลย
คำว่า มัน เพราะว่าเบิ่งใส่กันแล้ว
ครับ
เพราะว่ามันเด่นตัวเดียว
เอาอันนี้ก็คือเลขคำนวณเนาะพอเส้นเหี่ยวถ้าวิ่งเม็ดเดียวคือวิ่งสอง
งาน
นะครับวิ่งสองเลยเน้นไป ทางล่าง เน้นไปทางล่างเลขสอง
เลขสองเน้นล่าง
นะครับ เน้นล่าง บาทนี้พ่อ เลข ล็อกเลขสูตรจบเนาะบาทนี้เลขลงเลขลับเลขเด่นทั้งอื่นเท่าสาย
สายลับ
ทางไกลเรียงไดสายลับเท่า
สายลับบางหันมันกับมาหาหนึ่งกับ21เนาะ
ครับ
งวดนี้ เพิ่นว่าสิเอาอยู่บ่ว่าซั่น
ฮะ
สิเอาไปลงอยู่บ่ FC สิบ่เสียบ่ว่าซั่น
บ่ แต่ว่าเพิ่นให้ตัวเลขมาบ่
ให้อยู่แต่มันนั่นนั่น
บ่ เอ้าเว้าโลดพ่อเลขลับเอ้า
ให้76
76บ่
76กับ45 สองตัว
เลขลับบ่
แม่นเลขลับ แต่ <laughs> ว่าแต่ก็มักอยู่เพราะว่ามันติด4ของผม45ผมก็วงกลมไว้อย่างดีนี่
ครับ
มันติดกัน
ห่วยบ่ไปเล่าซะบ่เนาะอาจารย์ไข่คือฟันเล่ามือนี่45เนาะ อาจารย์ไข่บอกว่าเลขเล่าอย่าลืม45ได้มือนี่ว่าซั่น
เนี่ย
เพิ่นกระซิบผมมา จักเพิ่นเอามาแต่ไสก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> มื้อนี้มีเล่า เอาก็ถือว่าชัดเจน นะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนเฮียวงวดวันที่16มิถุนายน2566เนาะพ่อเนาะ ครับก็ถือว่าครบแล้วล่ะทั้งบนทั้งล่างล่างก็เน้นที่2 นะครับ
ล่างเน้น 2
เน้นที่
บนเน้น5
2บนเน้น5ล่างเน้น2นะครับ จังไรกะมื้อนี้ขอบคุณพ่อเซียนเฮียวหลายๆครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ